ไม่เกี่ยวฮะก็คืออำเภอสอบแล้วผมก็สั่งโทษ แต่ว่าก็ต้องเข้ากระบวนการ ศาลปกครอง คุ้มครองหมดเลยบอกว่า ไม่ครบกระบวนการตามกฎหมายหมด อยาก เรา ถ้ามา เราพร้อมมาวันไหนถ้ามาวันไหนก็เป็นหลักฐานในการ สอบ น่าจะ สอบก็สั่งเลย เลยแล้วก็ สอบแล้วก็สั่งโทษ ไม่น่าจะได้ปฏิบัติหน้าที่
ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ กับผมนายวันชัยโชควิเศษชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้กรุณาให้เกียรติมาพบปะพูดคุยและ ซึ่งจะขึ้นในวันนี้ ตามที่ได้กำหนดให้วันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2569 เข้าร่วมอบรมทุกท่าน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า
นะครับท่านผู้ตรวจการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดสมุทรปราการ นะครับท่านผู้สมัครสมาชิกองค์การสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่ง ทางท่านผอ.กกต.เนี่ย นะครับก็ นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการ นี่ก็เข้าปีที่ 4ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถนัดอยู่แถวนี้นะฮะแถว เนี่ยนะครับ ชลระยองจันทร์ตราด ผมไปต่อสู้กับท้องถิ่นกำกับดูแล นะกำกับดูแลทางท่านนายกต่างๆให้เป็นหน้าที่ของผมเช่นเดียวกัน ก็มีบ้างนะฮะที่ อาจจะกำกับไหมไม่อยากนะฮะ ไม่อยากกำกับดูแลเพราะว่า ก็เป็นที่ทราบกันดี นะฮะว่ากฎหมายเนี่ยเขากำหนดให้ผมคอยกำกับดูแลในเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่ง ในอนาคตเนี่ย อาจจะปรับนะฮะตามที่ในอเมริกานะครับท้องถิ่นไหนเก็บภาษีได้เท่าไหร่ใช้เองนะฮะส่งเข้ารัฐบางส่วน ของไทยทำได้ไหม
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบล และท่านผู้มีเกียรตินะครับ ในที่ได้มาร่วมประชุม 14 ตุลาคม นะครับมาก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็คุยแลกเปลี่ยนเอาประสบการณ์ มาบอกกับท่าน นะครับ บางท่านหลายหลายท่านนะครับ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งทราบดีนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เอาเรื่องเดิมมาพูดคุยสำหรับท่านที่ลงสมัครใหม่ครับ ก็ไม่ต้องกังวลมาก